เอ้า คือบรรยากาศก็ได้อยู่ดิแปม ลมวอยๆ พัดหมอยแวะๆ นี่นะคะ ก็เราก็เข้ามาสั่งกาแฟนะคะ กาแฟแบบว่า มากับน้องสาวนะคะ อุ้ยมืดคักแปม มืดคักอีหลี เลิศสแมนแตนค่ะ หยิบให้หน่อยค่ะน้องปอมแปม ขอบคุณค่ะ วันนี้ขันเพื่อนใดกินซ่าเขียว สวยหวานเนาะ ไปภาษีเห็นน้องกินมาไว้ค่ะ พี่น้องมึงบรรยากาศ บรรยากาศ บุญบรรยากาศพี่น้องค่ะ นาโกคอฟฟี่นะคะ น้องปอมแปมผู้ช่ำชองนะคะ พอเพิ่นมาดูได้พี่น้อง
ห้องน้ำ
เอาคือจังตะกี้ทางนี้มันมีหม่องนางหลายก็บ่อยู่ว่ามันติ
ดีแต่ที่ด่าว่า
อ๋อ
เออ
Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through?
โอ้ยคือตาแสบแท้จ้า เป็นรูปหัวใจกับเป็นสาเขาเพิ่นแตกเบิดเนาะ โอ้ย พี่น้อง พี่ คุณดิบ่เลิกบ่แล้วเพิ่นปิดร้าน6 โมงอันนี้ 17:40 กว่าแล้วบ่ทันได้เมียฮอดบ้านอยู่ กินคักกินแน่พี่น้องบ่เจ้าเบิ่ง
ปังยิน
ปังกินแซ่บคักดูดสวบๆเพิ่นก็สิปิดร้านแล้วพี่น้องค่ะ
เห็นมาถ่ายด้วย
กลับแล้วเหรอคะป๊าดบรรยากาศสู้ได้บักคัก
3 โมงค่ะ
บรรยากาศเลิศแฮงสูไปแล้วพี่น้องได้ไก่ กินไก่บ่เบิดก็เลยห่อไก่เมียสามปีก สวยหวาน
วันนี้เราก็จะกลับแล้วนะคะ วันนี้เรามากินอิ่มท้อง
นี่ตีรถ นี่คือรถ
มาทำไมมันเปิดบ่ได้อะ
เขาว่าให้เปิด
รถเบนซ์
เบนซ์ตีหุ่น เออ ก็เลยว่าหัว นี่คือจังเอาบุญผะเหวดอยู่วัดเซาอีกแล้ว กลับแล้วนะคะ
ข่อยบ่พาไปทางไหนเด้อค่ะบัดนี้
พี่น้องเบิ่งจะว่าเหลือรถเจ้าของคันเดียวมอเตอร์ไซค์หมอกออก เออ เป็นจังได๋
โอ้ย อิ่ม
พู้นน่ะ สาวนงเจริญ มักได้เด้อ โสดปะจ้า เอ้า พี่น้องหมู่เจ้าเบิ่งบรรยากาศ พู้น คาเฟ่อยู่กลางทุ่งไฮ่ทุ่งนา